บ่ เอาให้เลยบ่นะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะ เปิดผ้าคุณมากะจี้ใช้เฮือนน้องบุญทวีเพิ่นคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็ยังทันได้กลับบ้านกลับซอง เลยพี่น้องเนาะ นี่ก็อยู่เฮือนน้องบุญทวีเพิ่นคือเก่าพูน สิพากันลุมขึ้นต้นไม้เบิ่งลูกนกเข้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาก่อนอื่นเบิดขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีกับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะฮะจังไดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะ หาพบเจอกันคือเก่าพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยนกเข้าเพิ่นว่าขึ้นแล้วมื้อน่ะ เบิ่งพื้นเบิ่งหยังเพิ่นก็ เนาะ อ่าโต พี่น้องเอ้ย ไม่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เก็บได้กวาดเนาะมีแต่ว่าตัวใดเพิ่นสิช่วยเพิ่นออกแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่านี่เฮ็ดเสาดังได้อยู่ได้นี่พี่น้องเนาะ อ่าคดหน่อยหนึงพี่น้องเขาตัดออกหันก็ได้อยู่พี่น้องเนาะ แต่ต้องสร้างเซียนในจักหน่อยพี่น้องเนาะ อ่าตัว เสาดังเสาหยังก็พอได้อยู่ได้นี่พี่น้องเนาะ จุ่มนี่พี่น้องเลย ไม่ตอกขอกลาเพิ่นเนาะอ่านี่ก็ ไม่สี่แปดว่าซั่นแต่ว่าทางประตูแล้วยังบ่ทันได้หาสร้างหาหยังมาดอกเนาะ ยีบไหนขึ้นกกไม้อีกแล้ว โอ้ยระวังเด้อระวังเด้อ อยู่อยู่บ่น้องบุญทวี ไปแล้ว ห้องกวากแล้วเนาะ เออมันใหญ่ระบาดนี่
ไปกูเด้อมันเอาบ่ได้มันยง
ระวังเด้อ เดี๋ยวโตนุกอีกแล้ว ไม่ยัง ฮะ โดยสบายดีอย่างไรใช้ว่าแบบไม่ยัง โดย ใช้บงกระปีก ขึ้นไปกระทิมลงมาเลยรถเป็นไง
ก็
ทิมมาเลยรถนุกฮะ
บ่เวียด
เออไม่ยัง
นุ
นุกยัง เออมันมักมันมักคบหามเด็กน้อยขี้ดื้อ
ไม่
หยุ่มตาเด็กน้อยพ่อ
นี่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 
อ๋อตะกี้ตาแรงเลย
เออ เออญาติบึ้มเนาะ
ไอ้บ่แม่นดิ
เฮ้ย
มาเฉลย
เออ
เสียงนกปริศนามันคือนกเค้าแมว
อ่า
ฮะ นกเข้าแมว
โมเมน
เสียงไหนก็ได้ นกเค้าโมเนี่ย
ไหนพระเจ้าแมวเบอร์
ยาย่านหรือบ่บัดยาย่านเพิ่นหรือบ่
คือญาติตักดึกเอา
เออมันคือว่าดีดงๆไปมื้อน่ะ
ประเทศ
อ่าโธ่เป็นแข้งเขาเบิดหรือบ่เป็นแข้งเขานี่เนาะ เป็นอะไรคือหมอลงมา มันอยู่ใหญ่กว่าเก่าแล้วบ่ ลายเบิดแล้วบัดนี้ เออ ให้พอตู้แล้วปิ้งพอดีเชฟนะฮะ
มันยุ่ม
เอ้พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเบิ่งมาครับ
นกได้นก
ไผดื้อจับมือน้ำรถ
นกเขาเนาะนกอันนั้นนกนก ว่ะลืมเลย
นกหยัง
นกเข้า
เออนกเข้าเออพอตู้ไปใช้อะไรกินนี่
อ๋อผู้ลงผู้
ลมหัวกุดไปพุ่นแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย แดดคักแดดแน่มื้อนี้เนาะ
หน่อยก็เมื่อแล้ว
ไปเจอกับเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย มันกกนี่กับเก้ไปทางใดเนาะ เออโธ่
คืนนี้มันห้องโกนนะ
เออเอาเอา
เด่นนำ
เรียนน้ำแล้วบาทนี่ เฮ้ยใส่ผ้าแลบเลยเลยเลยอยู่เฮาบาทนี่เนาะ ตัวสร้างช่วยไหมก็ยังบ่ได้มาเนาะ อืม
บุแพ้มาเขาแหละพอดี
เป็นได้โกเพ่อัน
มันติดกว่า
เออ เด็กน้อยบ่เนาะนั่นนี่แหละไปไปเนาะหานี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นได้น้องบุญทวีขึ้นไปก็บอกลงมา
มันยุ่ม
ยุ่มดิ มันใหญ่กว่าเก่ามันแหงใหญ่แหงยุ่มแล้วบาด
มันยุ่มมือจนแดงจกไปมันยุ่มหงำอืมหมดเลย
อืม เออ
มันเนี่ยอีกเรื่องนึงมันยุ่มอีกแล้วมือ
เออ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 
ดึงออกมาได้
มือยังอันนี้ จะอันนั่นกบไปจักบ่แม่นเนาะ ใช่เคยใช้อยู่บ่เป็นกบน้องบุญทวี เออ ใส่เป็นอยู่ติ อ๋อทุกคนหมาหิวน้ำแล้วนุ้ยน้ำมันกินแล้วฮะ โจงให้มันได้พร้อมได้แม่มฮะ เหมียงเอินอะไรอีกไปยังอีก
มานี่
เออ
มันหอดมัน
ปุ๊บได้ โจกลงเลยโลดหัวไก่กินฮะ กระสอบกระซามอยู่เพิ่นก็มีแต่ขี้ดินเนาะ ยับบัดนี้ โจกน้ำโจกในไว้ให้เป็ดให้ไก่ก่อนเนาะงัวก็ไปนอกบ่ละบาดนี่พี่น้องเอ้ย อ่าไปข้างนอกบ่ละ คือว่าพูดทางประตูก็มาแล้ว อืมเฮ้ยเป็นยังไง เป็นยังไง
เข้าไปที่ไหน
เป็นยังครับบ่ถึงบ่ เอาให้เลยบ่น่ะ บ่เนาะบ่ให้เนาะเก่งเนาะเออ
นี่แล้วบ่อยู่อ่า
เดี๋ยวเป็นอะไร
หัวเจ็บ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเตียงยังเหลือนะเบิ่งนี่
บ่เจ็บ
เดี๋ยวสิเขา
ตกลงจะถึงเลยบ่
ตกลงถึงเลย
อ๋อ
ไม่เจ็บนี่
ไม่เจ็บนะ ดู
เจ็บเติบเหรอ้
เจ็บแล วเก่งเลย
เจ็บก็จะหาย
เก็บเติบแล้วจนนี่แหละ
คนตี
เออตีมันหน่อยมันดื้อ
เออ
มันยุ่งลงเลย
เออเรียนภาษาเยอะ
แม่
หลาบจื้อเด้อบัดนี้เด้ออย่าดื้อเด้อ
มือแล้วมือเลยแบบว่ามันดื้อไปนั่งกระทัง
เออ เออ
นั่งกระทังมีน้ำมันไปนั่งเลย
เออ
มันเลยกระทั่งน้ำความมันหาย
เออ
มันดื้อ เจ๊บ้านมือคือพระเถอะ
เป็นอะไรเพิ่งดูฮะกินอีกเห็นช่วงแดงเบิ่งดูฮะ
ระเบิดเลยโถ
บ่
ระเบิดบุ้ม
ขี่ตะโลชัดมาขับที่แพงแล้ว
ทำหมด เนี่ยทำหมด
ปิดเบิดทั่วหน้าตาเนาะ
เข้า นี่ตีนนะบ่ใส่เกิบกูเปื่อนเด้ อย่าว่าเลยกะ
เด้พอตู้เอาไม่แฉะมาเลยสิดีคนขี้ดื้อ เอ้
เด้อเด้อ
เจ็ดไปเจ็ด
เด้
เด้ถือไม่แฉะมาเลย
เจ็ดเจ็ดไป
เจ็ดบัดนี้
เรากินมาเก่าหมักตีหมู
เออไปถ่ายคือในประเทศมึงดู
หมักก็อยาก เด้
เออ
งับ
เด้พอตู้จับแฉะมาแล้วบัดนี้
ตกเตียง
เดี๋ยวเรานี่ได้พอ
ไอ้
เด้
เด้
นี่ละกาลง
โอ้ยคนตกสิครับชิโน่
บ่
โอ้ยตกน้ำเลยนะ
ตกไปกันดื้อไหมตู้เอ้ย
มันหยิบเลย
มันบ่มาทั้งนี้ ติดโทรศัพท์
เอาปิดรถ
โน้
โอ๊ย
เด็ดเบี้ยงปิดรถ
ใครจะอาการวะ
ให้มันตกก่อนหนึ่งปิดกะ
มันจังมาบ่มาแล้ว
เนาะ
น้องบุญทวีมันเฮาก็ปั้นโตไงไล่ตัวอยู่อ่ะ
โอ้สามโมง
โอ๊ยต้องดู
นกตัวใหญ่ได้ตู้นกเข้าน่ะใหญ่แล้ว
ยังบอกไป
เออพอปิ้งเลย
มันอยู่ของ
มันยุ่มเพิ่นว่า
โอ้ยจะจับทิ้งลูกเลย
ยังเอาไปเรื่องของปอกเนี่ยหยับมือเขามันโดด
บ่ต้อง น้ำบ่เวีย
เออ
หนับมือเลย
บ่เวีย ชอบผลจึง
จึง
ดิ้นลงมันก็ดิ้นบ่ได้
ซ้ำเน่าเลย
นี่
นี่นี่จะซ้ำเน่า
กลัวนะผมบ่ทัน
เบิ่งดูฮะ
สั่นหูรถ
นี่จะซ้ำเน่าเลย
เออ
ว่าต้องไปเอาข้างลงจุลี่เนาะ
เนาะ
ซ้ำเน่า
บ่นี่นี่อันนี้ให้หลง เดี๋ยวนี่มันก็นั่งใช่ไหมนี่นั่งโทรศัพท์เออสิค่ำสิค่ำนี่นะเบิ่งนี่ เอ
สมสมไม่หู้เนาะ
อว่ะ เออ
แต่ละมือ
เป็นตกเตียง
บ่เท่าแต่ละบ่เท่าแต่ละมือมันต้องได้เจ็บกว่าไปจังนอน
เตะ ยังไม่นอนว่ะมื้อนี้
ยัง
เออ
เจ็บแล้วเลยจะหน่อยก็ไปหานอนแล้ว บอกว่า
อีสังบัด
เฮีย
เออ
เอาใต้เฮียก่อน
เออ
ก็ไปเอาออกเลย
เนาะ
กูไปช่วยนาไป
ไปช่วยหน้าไป
ไม่ช่วยหน้าฮะ
ไอ้ไข่ดอกดื้อก็ดื้อบ่
หาเห็นแล้ว
ตายง่าย
จะดื้อดื้อแล้วยังกี่ให้บ่ไหวเนาะ
มึนเลย
ดื้อต้องดื้อมึนได้ดื้อมึนดื้อเก่งได้เฮ้ย
กูเฮ็ดก่อนจะพ่อจับนะ
ตกลีผลเริ่มลมมาแล้วบัดนี้ฮอดโลตู้เอ้ย
ร่มมาเลย
จักจักโมงแล้วนี่เบิ่งก่อน
สามโมงเช้าเช้า
สาม
สามโมงยี่สิบสี่นาที
สามโมงสี่
เออ
มันต้องคอยดึงที่มันเช้าเช้า
เออเอาเดี๋ยวเจ้าเบิ่งก่อนเนาะเออ
สี่ สี่โมงเหรอ
แรงตลอด
สี่โมงบ่ตกนะ
สี่โมงอ่ะ
เออหาสี่โมงหาโมง
เด็กมันมา
จะบ่ฮอด
เออเออเออ
แต่ว่าจะบ่ฮอดพูดดอกเบิ่งมา
เอาดิยังพ
ฮอดใส่แล้วตุ
ฮะ
ฮอดใส่แล้ว
ฝรั่งนั้น
เลย
กูตู้ยังว่าไว้ได้นี่ดิว่าซั่น
อยู่ทั้งนี้เลย
ฮอดแล้วบ่ดงเห็น
เออมันสิคางต้องเห็นบ้านไปทั้ง
อืม
กิโล
นอกปักศอกปักแฉก
เออแถวหนองปักช่องนี่
เออ
อ่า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 
ต่อมาใช้อะไรนี่เลย
อ่า
ลูกมันขัง
แล้วเพิ่นสิรอฮอดพี่อยู่บ่
งูสิงนี่ก็ออกหลายเลย
ฝนตกโอ้ยงูสิงใหม่เว้ากันฝนตก
ตอนทั้งนี้มันแจ้
อ่า
มามันก็มาแบบนี้นะ
เออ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 
ทั้งนี้ยังบ่มี
อืม บ่ชงข้างนี่เนาะเป็นข้างนี้นี่คือข้างนี่
กินหมอกเลย
พอมันลงเลยเป็นชายเป็นชาย
เพื่อน ผู้น่ะจนหมอกของผู้น่ะ
อ่า
มันก็
อ่า
เลาะชายอันไวไลอันนี้
นี่นี่นี่จุดนี่เฮงกว่าหมู่จุดเชิงนี่ เอ่อ
อย่างท่านี้ออกมาเลยเนี่ย
ทางนี้บ่มีทางนี้แจ้งควบอยู่ จุดพายไปนี่
ผู้ชมพูแห้งแดง
อืม
บ่มี
เดี๋ยวช็อกแท้
มันบดชื่อ
เออ
กูจับอึ้งไงเลย
จับเองเป็นจับอยู่บ่เป็นก้านอยู่บ่ เคยไปก้านอยู่บ่น้องบุญทวี บ่ชงดอกเนาะ
อึ้งเขาเคยจับหนู
เคยจับอยู่ ในอึ่งมานี่พังใช้ดินชายเนาะตะกี้เนาะ <laughs> แล้วก็อ่ายัง
เอา
เอาขี้ดินชาย
โยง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 บ่ต่อยก้นต่อยหัว โยงโยงไม่ใช่
ออกใส่โอ่งดินชายทม
เออ
เรมันขวัญ
มันก็
เฮ็ดได้กินแซ่บอึ่งปิ้งบ่หรือต้ม
มันได้ใหม่ๆที่
เออเฮาว่าปิ้งเนาะมันหอมนะ
ต้ม
ถ้าว่าต้มนี่จะข้าวบ่มัก
มันเปื่อย
ต้มในไข่มันปิ้งแช่
อืม
ถ้าตัวผู้นั่นต้ม
ต้มแล้วเอาปิ้งไหน
บ่แซ่บมันแห้ง มันแข็ง
จังก้อยนะแต่ว่าต้มเนาะก้อยรสน้ำบ่ครับ
มันอยากข้าวเนาะ
โอ้ยต้ม
บุก้อยแล้วต้มเปื่อยไปเปื่อยแล้วจนกระดูกมันนี่มันหัก
อืม
จะเอาออกมากิน
ตอนเราพื้นกินอึ่งนี่มีแต่อ่าปิ้งเอาเฮาคันปิ้งนี่กินอยู่คันว่าต้มนี่บ่ไหว
ย่ำแจวเนาะ
บ่ค่อยมัก
เอามากิน
ปิ้งก็กินน้ำโต้น้ำซุปน้ำโต้แล้วก็อิ่มกันปิ้ง ถ้าต้มแล้วมันอยู่หา
<laughs>
เอาเลยได้ มันอ่อน
ปิ้งผักก้อยป๊า
ได้สดเด้
มันได้ชด
ด
ทำ
พอแล้วก็ ปีกี้นี่บ่ได้กินครับอึ่งนี่
ต้มมือนั้น
เบื่อ
บ่อยากให้มันเจ็บโต้หรือบ่ยาก
อ่า
นอกกระโต
เพื่อหน้าไว้เพื่อหน้าไว้มันจะดี
เอาผักกระโดนใส่ ใส่ต้มมือ
เออ
เปื่อยก็เปื่อยไว้อันนี้หักโลก้
ได
อันนี้อันนี้หักก็เลย
เออ
โอ
เอา
้
มากินเลย
ของแท้เลยนี่
ที่เจ้าบ่เคยใส่บ่ผักกระโดน
ถ้าสึก
บ่บ่บ่
ปิ้งห้ามบ่มักกิน
ใส่ลองเบิ่งเด้อ
ของแท้ของไทยคือกันเลย
ใส่ใบกระโดน
เออใบกระโดนอ่อนนี่นี่
มาจากไหนยัง
ถิ่มลงนี่แป๊บเดียว
มาแต่วัด
ทิ่มลงก็มันบ่ได้เฮิงซ้ำเฮาบ่ใส่
ฝั่งไทย
มันมาไปแก้กันได้
เออ เออเออเออ
แบบเอามาหุงน้อยใส่นางงัวหยาบ
มา
เออ
บ่ว่า
อ่อนเลย
วัด
บ่ว่าโลกสิเปื่อยยศไอ้ลี่
<laughs>
เพราะว่า
มันบ่คือกัน
ให้มันดีขึ้นกว่าเก่าไว้ท่านจ้ะ
มัน เออว่ามันมันเปื่อยไวกว่าเก่า
อ่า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 
วัดมหาโพธิ์
ใช่ค่ะ
ฟังไว้เด้
ของเพิ่นน่ะวัดมหาโพธิ์เพิ่นว่า
เอ อเพิ่นง้างว่าเพิ่นบ่ เออ
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นได้ มาแต่วัดมหาโพธิ์
อืมได้มาแต่วัดมหาธุ
ก็ก็ชื่อวัดผมยังบ่ถูก
ชื่อว่าก็ไม่ถูก
<laughs>
ไม่รู้
ที่วัดไม่ถูก
โอ้ย
ป้าแม่นแล้ว ฮึมเลย
รักดีมาเตะ
ป้าทุ พูด
บ่แบบ
หลังชุดสายเลย
ทางข้างนี่
เออ ใช้ผลตู้พี่หรือว่าโทรศัพท์นะ เปิดกุญแจรถกันดิ
เอาเสือไปไว้เรื่องมันห้องก็แบบ
<laughs> ขนาดผลเงินไม่มาหอดได้นี่
เนี่ย
เอาเสือไปก่อนจะผลตัวข้ามโทรศัพท์
แป๊บเดียวทุกแลนเขาตัวแป๊บเดียว
<laughs> เราเตรียมการไว้ก่อน
ไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้ว
เชื่อยอดเท่านั้นหมดบ่
เบิ่งทุกคนในผู้
อืม
ขมวนในใส่ผู้เบิ่ง แดดมันจนร้อนอือ
อืม
หามันมามาหอนนี่แหละน่ะแดดนะหอนนี่แหละ คนเฮ้ยหอนพี่เลย
บ่ได้แข่งจะโดนเลยทาแข่งผลนะ
เด็กแข่งมึงอยู่ดิ
อืม
แบบทั้งนั้นลั่นฮึบฮึบมาเลยนะ
มาถามแล้วว่าไปมาพูดเลยเมื่อแดดมาแล้วมึง
แต่เพิ่นจมยังจมไก่เพิ่นบ่
แดดเจ๋ง
<laughs> ขนาดได้ยินเสียงฟ้าดังเอาติดเครื่องโทรศัพท์ไว้ล่ะ
บ่าวเวียด
มันยังอะ เบิ่ง เด็ดหำน้อยไปจี้กินก่อน
ผมจะมาเลย
ไอ้ผม
กลับบ้านหนูเหยียด
อืม
ท่าน บ่แข่งน้องชีมีแต่
กับ
ท่านบ่แข่งมีแต่สิลงนะ
เอาเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเฮ็ด
อืม
อย่าดื้อเลยเปล่า
ฝนตกหน่อยพากันหาแล่นไล่ไปตีมแตนแล้วนี่เนาะ
เคยอยู่เคยอยู่
เออ เคยอยู่ว่าไล่ตีมแตน
เดี๋ยวแค่มันเดี๋ยวแค่มันเดี๋ยวแค่มันเดี๋ยวแค่
เคยอยู่
เออ
เคยกินนกไหม
ไล่ตีมแตนไล่มันแข้ง
บ่เคยเคยกินแต่หำเล็กน้อย
ช่วงฝนตก ว้าเมนดีได้นี่
บ่เวียด เคยกินนกไหม
เคยกินแต่หำเด็กน้อยขี้ดื้อ
กินแต่นกหนูมากินแต่นก
เออ
อย่าดื้ออย่าดื้อไอ้เหี้ย
อย่าดื้อเนาะอย่ากัน
หยอกกันแห้งให้แล้วทักสิแห้งเห็นบ่คือนี่นะ
เออ
เอานะ เชิงเอาหน่อย เลยเนาะเออ
เอาหนูก็เลยนะ
เอาสายคืนเบิ่งเอาสายคืนเบิ่งเอา สายคืนเบิ่งเอาเออเนาะฉันนะ
เอาลงเอาลงมาเลย
เออมันได้งุยลงมันสิแม่
มือบ่ถึงเนาะเดี๋ยวเขียนบ่กระลุย
ครัวแล้วก็มาทัน
พอด
บูดตูแล้ว
คือตอนอะไรเอื่อยมันยืนนี่แหละเอื่อยมัน
อ่า
ไปนั่งนี่แหละ
อืม
อืม
มันมันอย่างกำลังไม่เห็นหนูได้งอยกลับน้องหนาวก็ก็หมดน้องหลังเลยมือนะไปตรงที่เราไปหาเวียดเลย
เออ อย่าหาเย็นเฮ็ดใส่กัน
มัน
ปาดมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปแบบ ไปแบบ
อยู่นี่แหละเด้อ
เออ
แบบตัวที่หนึ่งเข้าแม่มันบอกนะ
ผมได้จังไปหาเด้อ
อืม
มันบอกยับเข้ามาแม่จะนั่นปืนได้
เออ
ยังบูฮูมันอยู่ปุบโหลด
เออเออ
มันความไวของมัน
เออ
มาเวียด
ยัง
มากล้าไป
ไปแล้วเจ้าขี้ดื้อ ให้บอกขี้ดื้อฮะ ให้บอกขี้ดื้อ พอ
เอาเงินมา
เอาเงินไหมใช้นะบ่าวกูมี
ขอเงินอีกเลย
นะบ่าวไปกวดเบิดไร
เอา
มาบอกเลขไว้บอกเลขกันอยากได้เงินน่ะ
เอา
เลขยังชอบก็ไว้
เอาเงินมาก่อน
บอกบอกเลขก่อน
ไม่
เอาเงินมาให้ก่อนบเลทไปเลย
บอกเลขไว้
เอามาก้อนเงิน
บ่ บ่ให้ให้หลายเทื่อเลขบ่บอก
ไม่เคยเอา
ไม่เคยเอาอุ้ยไม่เคยเอา
เราจะเอาหมด
บอกเลขถ้าอยากได้เงินถ้าอยากกินขนม
เอามาก่อน
บ่บ่ให้
เอามาก่อน
เออ มีแต่สิเอามักอันคอแลนนี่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 
กากกาก
บอกเลขไว้
เอากากไม่รู้
เบิ่งเนี่ยหมดดินนะป้า
นั่งเด็กดิน
เอาไปจูดไว้ไหมเอาไปจูดถิ่มให้ไงครบได้อ
คุณฝนตกก็ดูฝนตกก็ดูดิ
มีบ่เลยกับไฟ
ฝนตกก็ดูดิ
อะไรอะไร ท่านฝนตกมื้อแรกสิพากันอยู่นี่บ่นี่ ว่ามันบ่ฮู้บ่
ยังบ่
เอ่อยังบ่ฮู้ติ
ขันยัย
หมู่ทันฮู้ ฟังเบิ่งเนาะถ้าฝนตกก็เข้านอนน้ำประตูนะเมื่อน้ำประตูพุ่นแหละอ่ามีแต่เด็กน้อยอยู่กันบ่หวาดบ่ไหวได้อเฮ้ย ใหญ่ฟ้าเหลือมแม่ตามลงโอ้ย ไม่คิดสภาพเลย เอ่อโทรศัพท์โทรศัพท์ปิดไว้อย่างดีเนาะ คืนไฟระมัดระวัง ผู้นี้นี่เอาโซ่ล็อกไว้ผู้นี้ขี้ดื้อนี่ ล่ามโซ่ไว้โลดขี้ดื้อ ท่านน่ะบ่าวสิบอกคนมาจับเจ้าขี้ดื้อ
เอามาก้อนเงิน
บ่บ่ให้
เอามาโทรศัพท์
เอาไปเฮ็ดหยังโทรศัพท์
อืมเราจะเอาไปเล่น
หนูจะเอาไปเล่น หนูหยังเอาหนูหยังเบิ่งสิถามเบิ่งหนูหยังหนูพุกหรือหนูใหญ่
เอามา
ฮะ
เอามาก้อนโทรศัพท์
เอ้ย
นี่เอามา
มาเอากระดุมไปน้องเพิ่นก่อนพี่น้องแล้วติดเล่นโพดกินนี่ บีบไข่เพิ่นก่อนมาซั่น อ่า อ๋อ มาลัดได้ไหนฮะ บีบไข่เพิ่นก่อนน่ะ ดื้อบ่
เอาโทรศัพท์มา
บ่บ่มี
นี่
บ่ให้ เอ้ดื้อบ่เนาะ
มี
ไผดื้อไผดื้อสิบ่เอาขนมให้
มีเงิน
ไผดื้อสิบ่เอาขนมให้อีก สิบ่มาหาอีกคันที่ขี้ดื้อนี่
เซลเกิบ
แม่ใส่เกลือไว้ยังเหยียบแก้วฮะ แล้วประตูไปใส่ละ
ไป
เออ
เรื่องปนาง
อ่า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 
เอามา
บ่ขี้ดื้อบ่ให้บ่ให้
เอามา
น้าบ่าวใช้สายผ้าแลบให้ให้เจ้ากินน้ำอีก
เอามา
บ่ขี้ดื้อ ไปขี้ดื้อให้กิน
หาเห็นโทรศัพท์
ระวังมือเงาะได้จับไปทั่วที่ฮะ
อะไรอ่ะ
เออ
มีตัดมือมือเขา
เพิ่นบางทีเพิ่นใช้หวานใช้ยาเจ้าจับได้ซะ บ่ให้บ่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 อ่ะสายผ้าแลบอ่ะเออ เออเออ บ่ให้ก็ยาอันคนขี้ดื้อนะ <laughs> เออได้กับพื้นกับไฟเลยเว้ย ใครอยากกินขอน้ำชายผ้าแลบเด้อใครอยากกินเด้อ อย่าลิ้นกับไฟเด้อ เอาเอาพี่น้องเนาะทั้งหมดเหยียดเองขอตัวแล้วสักก่อนพี่น้องเอ้ยพลาดประการใด กราบขอโทษขออภัยน้ำไม่ลายเนาะเอาท้ายนี้ลาก่อนพี่น้องสบายดี